คำทำนายดวงชะตารายวัน วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ควรเน้นการพักผ่อนและทบทวน มากกว่าการเริ่มต้นใหม่หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญ เนื่องจากเป็นวันโลกาวินาศ พลังงานโดยรวมอาจนำมาซึ่งความติดขัด หรือความรู้สึกไม่ราบรื่น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งมักมีพลังงานแห่งความเป็นผู้นำและการเริ่มต้น ควรใช้โอกาสนี้ในการผ่อนคลาย และดูแลสุขภาพกายใจเป็นพิเศษ การเปลี่ยนโฟกัสจากภายนอกสู่ภายใน เป็นการลดความเสี่ยงจากการปะทะกับพลังงานด้านลบของวันได้อย่างชาญฉลาด การกระทำใดๆที่ต้องใช้ความเสี่ยงสูง ควรหลีกเลี่ยง การงาน ควรหลีกเลี่ยงการนำเสนอผลงานสำคัญ การสอบสัมภาษณ์ หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้การตัดสินใจเด็ดขาดในวันนี้ การพยายามผลักดันงานใหญ่ๆ หรือการเผชิญหน้าในที่ทำงาน มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความล้มเหลว หากมีงานค้างอยู่ ควรใช้เวลานี้ในการทบทวน ตรวจสอบความเรียบร้อย หรือวางแผนสำหรับสัปดาห์หน้าอย่างละเอียด การติดต่อประสานงานอาจมีอุปสรรคหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย ควรใช้ความระมัดระวังในการสื่อสารและหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง การเน้นงานที่ต้องใช้สมาธิ การตรวจสอบและการวางแผน เป็นการเปลี่ยนทิศทางพลังงานไปสู่กิจกรรมที่ปลอดภัย และสร้างสรรค์ในระยะยาว การเงิน วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ ควรตรวจสอบรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ หรือลาภผลไม่เป็นไปอย่างที่คิด การเน้นความรอบคอบทางการเงินในวันโลกาวินาศไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารเงินที่ดี แต่เป็นการป้องกันตัวเองจากความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากพลังงานของวัน การเก็บออมและรัดเข็มขัดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้ ความรัก คนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่จริงจัง หรือการออกเดทที่คาดหวังผลลัพธ์ที่ชัดเจน ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักผู้คนแบบสบายๆ หรือเน้นการพัฒนาตัวเองไปก่อน คนที่เข้ามาอาจมีแนวโน้มที่จะไม่จริงใจ หรือความสัมพันธ์ไม่ยั่งยืนตามที่คาดหวัง คนมีคู่ ควรใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ในวันที่มีพลังงานไม่ราบรื่นเช่นนี้ ความสัมพันธ์มักเผชิญกับความท้าทายจากความเข้าใจผิดหรืออารมณ์ที่แปรปรวน การทำกิจกรรมร่วมกันในบ้าน เช่นทำอาหาร ดูหนัง หรือพูดคุยกันอย่างเปิดอก จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ และลดความตึงเครียดได้ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ให้กับความสัมพันธ์ สุขภาพ คนดูแลสุขภาพกายและใจเป็นพิเศษ อาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล หดหู่ หรืออารมณ์ไม่นิ่งได้ง่าย การที่วันโลกาวินาศส่งผลต่อภาพรวม ทำให้สุขภาพกายและใจอาจเปราะบาง และมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความเครียด หรือความหดหู่ได้ง่ายขึ้น การพักผ่อนให้เพียงพอ การทำสปาอยู่บ้าน หรือการทำกิจกรรมผ่อนคลาย จะช่วยให้จิตใจสงบและร่างกายแข็งแรงขึ้น หากรู้สึกไม่สบายใจ ควรหาทางระบายหรือปรึกษาคนที่ไว้ใจ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจึงสำคัญมากในวันนี้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือพลังงานของวันโลกาวินาศ ซึ่งอาจทำให้สิ่งที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามคาด หรือมีเหตุให้ต้องล่าช้า ติดขัด ไม่ราบรื่น การระบุว่าวันโลกาวินาศเป็นรากฐานของอุปสรรคทั้งหมด เป็นการให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ทำให้ทราบว่าปัญหาที่อาจเกิดขึ้นไม่ได้มาจากความผิดพลาดส่วนตัวเสมอไป แต่เป็นอิทธิพลของพลังงานวัน ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด การเดินทางที่ไม่ราบรื่น และการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน หากมีเรื่องต้องตัดสินใจสำคัญ ให้เลื่อนออกไปก่อน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เน้นการทำงานที่ต้องใช้สมาธิและความละเอียดรอบคอบ เช่นการตรวจสอบเอกสาร การวางแผนงาน การเงิน งดการเสี่ยงโชคทุกชนิด และหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินที่ซับซ้อนหรือมีมูลค่าสูง ควรเก็บออมและวางแผนการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน ความรัก เพิ่มเวลาคุณภาพให้กันและกัน เช่น การทำกิจกรรมร่วมกันในบ้าน หรือการพูดคุยกันด้วยเหตุผลและใจเย็น หากมีเรื่องไม่สบายใจ ให้พูดคุยกันอย่างเปิดอกและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ สุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจิตใจ เช่น ฟังเพลงเบาๆ จิบกาแฟ หรือทำสมาธิ เพื่อสงบจิตใจ หากรู้สึกไม่สบายใจ ควรหาทางระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจึงสำคัญมากในวันนี้ โดยรวมการทำบุญตักบาตรหรือสวดมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลและลดทอนพลังงานด้านลบของวัน การทำความสะอาดบ้านหรือจัดโต๊ะทำงาน ก็เป็นการปรับพลังงานรอบตัวให้ดีขึ้นได้เช่นกัน คำแนะนำเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันและเพิ่มพลังบวกให้กับตนเอง ในวันที่มีพลังงานลบสูง